สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุ๊ที่ดินพามาดูที่ดินนครนายกวิวภูเขาค่ะ อยู่ที่หน้าโรงเรียนนายร้อยจปรค่ะ ที่ดินแปลงนี้ โครงการ Mountain เก้านั่นเองนะคะ มาอัปเดตค่ะ ตอนนี้มีว่างประมาณแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็พิเศษคือเรามาแบ่งล็อกจากปกติขนาด สี่ร้อย ตารางวานะคะ เป็นที่ดินเปล่า ตอนนี้นะคะ โครงการมีโปรโมชั่นค่ะ มีแบบบ้านขนาด สี่สิบสี่ ตารางเมตรนะคะ สไตล์มินิมอลค่ะ แล้วก็โครงสร้างลงเสาเข็มให้เรียบร้อยนะคะ จัดสวนค่ะ บ้านขนาด หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง แล้วก็ครัว built-in นะคะ เพียง สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้ยืนอยู่ที่ฝั่งที่เราเปิดให้จองนะคะ ขนาด สองร้อย ตารางวาค่ะ การพัฒนานะคะก็คือเป็นถนนสาธารณะกว้าง แปด เมตรนะคะ เป็นหินคลุกบดอัดให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นไฟฟ้าหน้าแปลงนะคะ ล้อมรั้วคอกม้าคาวบอยแบบนี้ให้ทุกแปลงนะคะ ด้านหลังที่เห็นอยู่ก็คือเป็นเพื่อนบ้านที่ซื้อขนาด สี่ร้อย ตารางวา หนึ่งไร่สร้างบ้านให้เรียบร้อยค่ะ ด้านหลังของเราก็คือเป็นวิวภูเขานะคะ เป็นเขาชะโงกค่ะ ก็ถ้าคุ้นเคยกันก็จะเป็นโรงเรียนนายร้อยจปรนั่นเองนะคะ แปลงนี้อยู่ใกล้กับโรงเรียนนายร้อยจปรนะคะ เพียง สอง กิโลเมตรค่ะ ติดกับถนนหลักสาธารณะต้นกระบอกเขาน้อยนะคะ จากตรงนี้ไปเมืองนครนายกเพียง สิบสี่ นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้มาเที่ยงวันคือโห ลมพัดแรงนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงนกนะคะ บรรยากาศธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันค่ะ ตรงนี้คือหน้าโครงการนะคะ ก็จะมีความสวยงามของดอกเหลืองสุพรรณิกานะคะ เป็นดอกไม้ประจำประจำจังหวัดของนครนายกค่ะ ตรงนี้คือถนนสาธารณะนะคะ ก็คือขับตรงไปประมาณแค่ สามร้อย เมตรนะคะ ก็จะเจอถนนหลักที่วิ่งจากแยกจปรเข้าโรงเรียนนายร้อยจปรนะคะ จากตรงนี้ไปเพียง สอง กิโลเมตรนะคะ ก็จะเข้าโรงเรียนนายร้อยจปรนะคะ โครงการของเราค่ะ เป็นถนนสาธารณะภายในโครงการ แปด เมตรนะคะล้อมรั้วคอกม้าให้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ เป็นขนาด หนึ่งไร่นะคะ แต่ถ้าเราจะมาแบ่งซื้อนะคะ เราแบ่งขาย สองร้อย ตารางวา ตรงนี้ยังว่างอยู่นะคะ เป็นด้านหน้าของโครงการเลยค่ะ ตอนนี้ล้อมรั้วนะคะ เป็นคอนกรีตนะคะ สีขาวแบบนี้ รั้วคาวบอยนะคะ ถ้าซื้อนะคะ เราก็จะแบ่งเป็น สองร้อย ตารางวาด้านนี้นะคะ บ้านเราก็จะหันหน้าไปภูเขา แล้วก็ด้านหน้าหันมาทางถนนสาธารณะนะคะ ใครจะมาหาที่สำหรับทำสำนักงานออฟฟิศหรือว่าจะมาสร้างเป็นอพาร์ตอพาร์ตเมนต์ห้องเช่านะคะ ทำเลนี้ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับโรงเรียนโรงพยาบาลนายร้อยจปรนะคะ หลังนี้นะคะก็เป็นเพื่อนบ้านที่ซื้อไปในขนาด สี่ร้อย ตารางวานะคะ ก็มาสร้างบ้านแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ คือภูเขาสูงมากนะคะ ท่านจะสร้างบ้านขนาดไหนก็ไม่ได้บังวิวเขาเลยนะคะ เหมาะมากๆค่ะ ปัจจุบันนะคะ ก็คือเราถมขึ้นมาจากที่ดินที่นาชาวบ้านแบบนี้นะคะ เราก็มาถมสูงกับเท่ากับถนนสาธารณะเลยนะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะเนี่ยค่ะ ที่นาของชาวบ้านก็จะมีเป็นแอ่งน้ำแบบนี้นะคะ แต่ที่ของเราก็คือไม่มีน้ำขังแม้แต่หยดเดียวเลยนะคะ โครงการนะคะ ไฟฟ้า สามเฟสนะคะ ประปาภูมิภาคค่ะ ตอนนี้ก็คือรองบนะคะ ในการทำทางเพิ่มนะคะ ค่ะท่านที่สนใจนะคะ ก็จะมีแปลงขนาด สองร้อยยี่สิบสี่ ตารางวาวิวเขานะคะ ที่ว่างอยู่ค่ะ เริ่มต้นเพียง สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทก็ได้ ที่ดินสวยๆวิวภูเขาแบบนี้พร้อมบ้านพักตากอากาศหนึ่งหลังเลยนะคะ สนใจนัดดูที่ดินแจ้งแม่อู้ค่ะ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด บอกว่าเจอ ที่ดินวิวภูเขาหน้าโรงเรียนนายร้อยจปรนะคะ